สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับจอยอีกแล้วนะคะ วันนี้จอยมีแว่นตัวหนึ่งมานำเสนอเป็นพิเศษ ก็คือจะมีความพิเศษของในเรื่องของการทนทานเหมาะสำหรับผู้ชายที่ adventure หรือชอบเผลอนั่งทับแว่นนอนทับแว่น หรือแม้แต่การไม่ระมัดระวังเป็นพิเศษ ตัวนี้จะเป็นเนื้อ ที อาร์ เก้าสิบ ยืดหยุ่นขนาดไหนเรามาชมไปพร้อมๆกัน ตัวนี้จอยมีตัวอย่างระหว่างแว่นพลาสติกธรรมดาทั่วไปและแว่นเนื้อ ที อาร์ เก้าสิบ นะคะ มาชมความแข็งแรงของกรอบสองรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยแว่นที่จอยกล่าวมาเมื่อสักครู่นะคะ จะเป็นของตัวนี้เลย ตัวที่หนึ่งนะคะ ที่จอยแนะนำจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นเนื้อ ที อาร์ เก้าสิบ ยืดหยุ่นและเหนียวเป็นพิเศษค่ะ และตัวที่สองที่นำมาเปรียบเทียบกันก็คือเนื้อพลาสติกค่ะ ตอนนี้จอยจะ test ในเรื่องของความสูงกันค่ะ โดยเฉลี่ยตึกนี้นะคะ ความสูงประมาณที่ ห้าถึงหก เมตร เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยว่า เมื่อตกจากที่สูงแว่นสองตัวนี้จะเป็นยังไงกัน เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จะปล่อยทั้งสองตัวลงไปพร้อมกันเลยค่ะ
Oh no!
จาก test ที่หนึ่งนี้นะคะ เราอาจจะยังไม่เห็นถึงความแตกต่างนะคะ เดี๋ยวเราไปชม test ที่สองให้รถเหยียบกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะจอยจะพามาชมในส่วนที่สองของการ test แว่นนั่นก็คือนำรถไปเหยียบแว่นค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อ ที อาร์ และตัวนี้จะเป็นเนื้อพลาสติกค่ะ เรามาชมกันว่าตัวไหนที่จะทนทานแข็งแรงแข็งแกร่งและยังคงอยู่กับเรา มาชมไปพร้อมๆกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้จอยอยู่ในรถเรียบร้อยแล้ว จอยจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ว่าจอยนำรถไปเหยียบแว่นแล้วจะเป็นยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หลังจากชมในเรื่องของรถเหยียบแว่นแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าในส่วนของเนื้อ ที อาร์ เก้าสิบ นะคะ จะสังเกตได้ว่ายังไม่มีการแตกหักหรือเสียหายใดๆเลยค่ะ
จบการ test กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองอย่างหนึ่งก็คือโยนลงจากตึกสองนะคะ เป็นการนำรถไปเหยียบแว่นให้ชม เนื้อ ที อาร์ นะคะจะยังค่อนข้างยืดหยุ่นสูงและรองรับการใช้งานทนทานแข็งแรงได้ดีนะคะ เนื้อที่สองก็อย่างที่เห็นค่ะ เนื้อพลาสติกธรรมดาก็จะมีความเปราะกว่าเนื้อ ที อาร์ นิดนึง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเป็นตัวอย่างในการเลือกซื้อสำหรับการใช้งานที่เหมาะสมนะคะสำหรับวันนี้จอยต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ